สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการนึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวก็บ่มีหยังดอก ใส่หวดนึ่ง บรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้อง นึ่งข้าวเหนียวฟืน อายกำลังขึ้นครับ บรรยากาศชีวิต ยามมื้อเช้าตื่นมาตี 5 ก็ต้องนึ่งข้าวเหนียวนะพี่น้อง นึ่งไว้ไปใส่บาตรใส่หยัง เปิดให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ กำลังขึ้นตัวนี้แหม ข้าวเหนียวกำลังขึ้น พี่น้อง กำลังขึ้น อายกำลังขึ้น วิธีการนึ่งข้าวเหนียว บ่มีหยังมากมาย ดัง อันนี้นึ่งฟืน เอิ้นนึ่งฟืน บ่ได้ใส่ถ่าน นึ่งบ่โดนก็เซาพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ